สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะ
Watch Why Channel
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction วง
บีที
บี ทีเอสเย้
เอ ส
ทุกคนคะ
กลับมาแล้วพี่เต
กลับมาแล้วกับ
้ย
Vlog ของ BTS นะคะ
เออ
และแน่นอนว่าวันนี้เราถึงคิวของ
จีมิ
จีมินถูกต้องค่ะ
น
ก็เลยพาชิมี่มาเยอะแยะเลย
อ๋อมี
พาเพื่อนมาเต็มเลย
ชิมมี่เป็นยกแก๊ง
จริงค่ะทุกคนและแน่นอนนะคะ
เออ
vlog ของน้องจีมินเนี่ยเหมือนเขาก็จะพาเราไปแบบ
อืม
ไปทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับแบบพวกทำเครื่องเงินหรืออุปกรณ์อะไรแบบ
ทำอะไรคะกิจกรรมเหรอ สักอย่างอืม
กำไรอะไรสักอย่างนะทุกคน
อ่าเห็นแวบๆเห็นแวบๆดูจากชื่อคลิปก็แบบไปทำเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าในเวิร์กช็อปนี้น้องจีมินจะทำอะไรออกมาให้เราได้ดูความน่ารักจะมากมายแค่ไหนนะ
เอออืมอืม
อืม
ครับผม
ใช่แล้วจ้
ได้เลยครับ
แต่แน่นอนทุกคนคลิปนี้จะเป็นคอนเทนต์
า
Exclusive for Membership นะครับ
เออ
Yeah
ตอบแทน Membership ทุกคนที่สนับสนุนพวกเรานะครับผมดูได้ที่ Playlist Exclusive
For
For membership
for Membership เลย
membership เลยนะ
จ้
จ้า
ครับ
า
ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นก็ไม่ต้องเสียใจไปเดี๋ยวรอคอนเทนต์หน้าหรือว่าถ้าอดใจไม่ไหวก็เพียงแค่
กดจอยเลยจ้
สมัคร
สมัคร Membership ได้เลย
า
ถูกต้อง
นะครับรับรองว่าเราจะทยอยทำคอนเทนต์พิเศษแบบนี้ออกมาให้ทุกคนได้ดูอีกแน่นอนนะครับ
ใช่ไม่ได้ดูได้แค่คลิปนี้คลิปเดียวนะคะทุกคน
ใช
ใช่
ดูได้ทุกคลิปจริงๆนะคะ
ห่ลายคลิปเลยจริงเยอะมากๆ
นะทุกคนฝากด้วยจ้า
เย้ โอเคครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
มา กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับ
subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยค่ะ
ถูกต้องครับผม แล้วก็พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็
พร้อม
ไปดูเลย
ไปดูกันเลย แน่นอนนะครับผม คอนเทนต์นี้คือ exclusive for membership
For
Member
นะครับ
membership
membership ก็ตามไปดูเต็มๆได้แบบจุกอกใน playlist นะครับ
ใน playlist membership เลย
ถูกต้องแล
ถูกต้อง
้
ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นไม่ต้องเสียใจนะครับ
ว
เดี๋ยวรอรอคอนเทนต์รอคอนเทนต์หน้าหรือว่ามาฟัง
ใช่ วิถัดไป
recap หรือว่าถ้าอยากดูก็เพียงแค่สมัคร membership นะครับรับรองว่าคุ้มแน่นอนจ้
เลยจ้า
จริงค่ะ
า เธอ ฉันบอกเลยว่ามัน
ฉันจะไปทำบ้าง
เธอเขาจะไปทำแล้วฉัน
ทำให้เพื่อน
ฉันจะรอรับอย่างเดียว
ใช่ฉันจะรอรับไม่ได้บอกว่าจะเป็นเพื่อนนะจะรอ
เออฉันจะรอ
สรุป
รับ
รับ
สรุปกลับมานิ้วแตก
นิ้วแตกมึงบอกว่าเราบอกว่ามึง
มึง
มึงเอาผัดกันใส่อันเดียว ผัดกันใส่สี่คน
เออ
มีอันเดียวนะ
มีอันเดียวนะ
มึงพอกูอะทั้งวันอะกูได้แค่หนึ่งอันท้วนเล็บแตกหนึ่ง
เล็บแตกด้วย
สงสาร
แล้วกูทำคอนเขาหักไปห้าอันแล้ววันเนี้ย
เลื่อยแตกไปอีกกี่อัน
เลื่อยแตก จริง
ตลกมากแต่ว่าน้องแบบดู enjoy มาก
อืม
ฉันว่ากับอย่างอย่างอย่างพอที่พอเราดูมาหลายๆ
อะ
vlog อย่างเงี้ยอย่างคุณวีพี่โฮปแล้วน้องจีมินอย่างเงี้ยก็คือแต่ละคนก็จะ
เขาดูโหยหาความ ความ peaceful อะไรบางอย่างเนาะกับกิจกรรม
เหมือน
อยากแบบ
ของเขาอะ
เหมือนแบบได้ไปใช้สมาธิ
ได้ ใช้
เออเออเออ
นะจดจ่อกับอะไรบางอย่าง
ได้ได้ไปทำสิ่งที่อยากทำได้ไป
จดจ่อ
เออ
แต่ฉันว่านี่มันคือก็คือการพักผ่อนอีกอย่างหนึ่ง
อืม น้อง
จริง
ของเขาแบบได้ทำสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ย
ยังบอกเลยว่าแบบ มันคือการแบบ
อืม
stress relief บางอย่างเนาะอีกการไถไม้ไถเลื่อยอะไร
เออเออ
มันมันต้องใช้สติและสมาธิกับมันมันเหมือนกับอะไรอ่ะมันมันต้องจดจ่อประมาณนึงเนอะ
อย่างเงี้ย ใช่ อืมแล้วเราจะแบบ
อืม
เออ
ไม่ได้โฟกัสอะไรอย่างอื่นเลย
เออเออเออจริงจริงก็ผ่อนเป็นงานผ่อนคลายอย่างหนึ่งเนอะ
จริง แต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักมากเพราะว่าดูแล้วก็คือเป็นตัวน้องจิมินมากกว่าการที่แบบไปทำเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตอนแรกฉันน่ะคิดว่าน้องจะเป็นเครื่องประดับแต่เป็นเครื่องประดับที่ไม่ได้แบบต้องมาตีเหล็ก
อืม ไม่ได้ต้องลงมือ
เป็นผู้ถัง
เออเป็นเป็นแบบ
ขนาดนี้ใช่ไหม
ซาน
เป็นแบบแต่แบบเอาเอาหยิบเอาครีมมาหยิบอะไรอย่างนี้จิวเวลรี่จิวเวลรี่อ๋อนี่ก็คือ
เออ อ่าเอา เออแบบเออรอย
จัดเต็ม
เลื่อยตอกเอาไผ่
ตี
เหมือนทำตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่ง
เอา
เผาเผาเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอร้าน handmade อย่างนี้เราจะไม่ต่อราคา
ใช่เราเราแบบ
พอรู้แล้วนะว่ามันกว่าจะได้มานะ
ร้านเครื่องเงินต่างๆนะคะภาคเหนือดิฉันจะไม่ต่อหรอกค่ะ
อืม
ใช่เพราะว่าดูแล้วคือกว่าจะได้แต่หนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ย
ใช่
ยากอยู
ย่ากเผาอีก
สมมติเนอะแบบอย่างสมมติน้องจีมินใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยก็คือเพิ่งได้แบบอันสองอันนะเนอะ
ใช่
เนาะ
เออ
นานนะเขาขัดเงาอ่ะนานเนาะ
น่านานอยู่หรือหรือว่าเกี่ยวกับแบบเป็นเพราะเรามือใหม่ไหมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
นี่ขนาดน้องไม่ได้ทำลายแบบ
อาจจะ
ยากๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
วู้ นะ
จริงเราเราเรารู้สึกว่ามันน่าจะมีแต่ละรูปแบบมันน่าจะมีขั้นตอนหรือว่า detail ที่มัน
อืม
อืม
แตกต่างกัน
แตกต่างกัน
อืม
อะไรเงี้ยอันนี้จะแบบเป็นแบบลายแบบง่ายๆไม่ยากมากเอาคล้องเอาไม่ใช่เอาคล้อนเอาค้อน
ง่ายๆแบบคล้องไป ค้อน
เอาค้อนตอกให้มันแบบเกิดลวดลายจากการกระเทาะกระเทาะอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าก็อาจจะใช้เวลาไม่มากแต่ว่าถ้าพอทำลายจริงจังแบบที่แบบ
มีลายขึ้น
อืม
เป็นลายเส้นฉลุอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบว่า
ยากนานไปอีก
นานเข้าไปอีกจริง
ลายไทยอะไรพวกเนี้ยเนาะถ้าเกิดแบบถึงงาน
เออ
อืม
อย่างแบบบ้านเราใช่ไหมเออก็น่าจะยากอีกประมาณ
ฝีมือ
จริง
หนึ่ง
และที่ในคลิปทุกคนถ้าเกิดเคยได้ยินก็คือพูดถังซัน
ใช่
พูดถึงซานทุกคน
คือฉันน่ะเห็นแล้วฉันอุ๊ยเหมือนเลยอ่ะ
ใช่
แต่นี้คอนน้อยอะไร
น้อง เอ
อันนี้ค่ะน้อย
อะไรคอนใหญ่
อ
ก็คือ
มาก
Reaction Animation ตำนานจอมยุทธพูดถังซาน
ไปดูได้นะคะช่องเราทำ react ด้วย
ทุกคนไปดูได้
ขายอยู่ๆก็
เออ
ค่ะ
ขายหนึ่ง
สนุกมาก
ใช่สนุกมากทุกคนเราจะได้เห็นว่าน้องจีมินก็
ทุกคนจริงถูกต้อง
คือผู้ถังสาร
คือพูดถังซาน
เป็นเอ่อสืบทอดอีก
ใช่
วิญญา
แขนงหนึ่ง
วิญญาจารย์จิวเวลรี่
วิญญาจารย์จูรี
ใช่เยี่ยม
เพราะน้องตีเหล็ก
ชอบมาก
เชื่อมโยงเก่งปะ
เชื่อมโยงเก่งมาก
ใช่ทุกคนต้องลองไปดูนะอันนั้นก็สนุกเหมือนกัน
จริง
ถังซานก็สนุกเหมือนกันทุกคน
ขายของขายของ
ขายของขายของ
ขายของข้ามวันเลย
เอ
ถูกต้อง
นะคะ
อ
แต่อันนี้ก็คือมาดูน้องจิมินแบบเพลิดเพลินแบบทำนู่นทำ
เธอ ฉันฉัน
กลายเป็นคนพูดไม่เก่งไปเลยอ่ะ
นี่
ฉันจริงนี่คือค้อน
พยายามแนะนำแบบไม่เหมือนน้องแบบไม่รู้จะคุยอะไรมันเขิน
คือก็ ก็คือปกติเวลาแบบคอนเทนต์ก็คือจะแบบมีสมาชิกทุกคน
เออใช
เออไม่ทุกค่นก็ช่วงช่วยกัน
อย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนก็เป็นแบบนี้นะอย่างที่เราดู vlog มา
ที่ผ่านๆมาทุกคนก็เขินหมด
เออใช่ทุกคนเขินกล้อง
คือด้วยความที่เขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่พอเรามาทำคอนเทนต์คนเดียวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบเขินๆก็อย่างที่เราทำคอนเทนต์เดี่ยวกันอะแล้วก็แบบว่า
ทุกคนเราเข้าใจมาก <laughs> มันจะเกรงๆกันทำตัวไม่ถูกแบบเฮ้ยอันนี้ต้องยังไง
ฉันเข้าใจทุกคนนะแบบการเดินไปแล้วพูดคนเดียวอ่ะมันแบบมันก็เขินอยู่
ดีวะอะไร
ล่าสุดเนี่ยที่พี่เดินไปอิตาลีแล้วทำ vlog มาพูดคนเดียว
แล้วก็แบบ
เฮ้ยผลตอบรับดีอยู่
หรอยังไม่ได้เอาไปดู
เออ
ดีอยู่
นะ
มีมีมีน้องพยายามบอกว่าอยากให้ทำ
เออ
vlog แบบนี้บ่อยๆ
ทุกคนอันนี้มันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์อะไรอย่างงี้นิดนึง
ทุกคนทุกคนก็จะได้แต่มุมแบบนั้นเพราะว่าติดคนแล้วมันเบอร์คนมันยากนะทุกคน
เออ ไม่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการไปเที่ยวอ่ะก็ตอนนี้ก็ยากเหมือนกันคือแบบแค่ในประเทศพวกเรายังไปยากเลยถ้าเกิดอยากเห็นเนาะแบบ
เออ เรายิ่งไปคนเดียวทุกคน
เออเนาะ
มันก็ต้องดูนู่นดูนี่อะเนาะ
จริง และเอ็นดูมากแล้วแบบแล้วแบบแล้วแบบทำปากอย่างเงี้ยน่ารักเนาะจีมินน่ารักมาก
จริง เวลาตั้งใจอะไรบางทีแบบเผลอมันแบบไม่รู้ตัวกับการแบบเกร็ง
เราก็เป็นนะจริงๆ
อืม
ปากหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือพวกเราก็เป็นทุกคนแบบอย่างเวลาแบบอย่างเวลาฉันทำอะไรเงี้ยฉันแบบ
กรีดอายไลเนอร์
เนอะบางทีปล่อยปากหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่รู้ตัวมันก็เป็นแบบพฤติกรรมหนึ่งที่แบบเวลาเราตั้งใจอะไร
เออ
เราเนี่ยเนี่ยก็เลยรู้เลยว่าน้องตั้งใจมากกับทุก่ขั้นตอนต
มากๆอะไรอย่างเงี้ย ใช
อืมแต่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะนี่น้องพาเรามาแบบดูวิธีการทำแบบจิวเวลรี่จริงๆเพราะนี่ก็เพิ่งเคยเห็นว่าแบบกระบวนการกว่าจะได้แบบ
่างๆ
อืม
อย่างหนึ่งมันก็วู้นานอยู่นะ
จริงและคือตอนแรกอะก็เข้าใจว่ามันเป็นสีกันอยู่แล้วมันมันมัน
ใช่ใช่
มันไม่ได้ผ่านการเจียหรือว่าการขัดเราเพิ่งรู้ว่ามันขัดแล้วมันถึงจะเป็น
ขัด ต้องขัดจน
อ
อย่างนั้น
ขาวอะไรอย่างเงี้ย
ืมต้องให้มันเงาเป็นการแบบ
อืม
เนี่ยพี่ต้อยชอบใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำให้มัน
เอออะไรแบบนั้นเนี่ยเออเออ
ฉันว่าน่ามันก็น่าจะเป็นแบบแบบที่น้องเป็นมาก่อนแล้วเขาก็เอามาเจียเอามาขัดจนก่
ใช
เอามา
ลายมาเป็นอย่างเงี้ย
เพราะว่าไม่งั้นมันก็แบบ
เจาะเอามาทำลายอย่างเงี้ยเนาะ
น่าจะไม่เป็นสีใสๆแบบนี้อะเนาะ
แต่
เนาะ
ทุกคน
เดี๋ยวแบบนี้ก็น่าจะมีโมเนาะมีแบบอะไรแบบ
อ่าอ่า
น่าจะมีน่าจะมี
เร็วขึ้นอะไร
ใช
ใช่ใช่
่
อันนี้เป็นแบบฝีมือไงเป็นแบบลงมือทำเอง handmade ที่แท้
เออ handmade ต่าง
true นะ
ๆลดนะ
จริง
ชอบอะแต่ละสไตล์ทุกคนดูแบบเหมือนจะคล้ายๆกันแต่แบบไม่เหมือนกันเลยนะ
อืม สามคนนะตอนนี้ที่
ที่ดูเออใช่
สาม
ดูมาสาม
มันมัน
สามคนที่ผ่านมาที่
คนนะ
เหมือนจะไปในทางเดียวกันแต่แบบ
ไม่เหมือนกันเลย
มันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างอะ
เนาะ
ของแต่ละคนเป็นเสน่ห์
เออ
เขาก็เหมือนแค่อย่างเงี้ยแหละเราเรารู้สึกว่าหนึ่งก็คือการที่เขามีวางอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือได้คอนเทนต์แต่
มากๆเออ
อืม
สองก็คือได้ทำสิ่งที่อยากทำจริงๆแล้วแล้วก็
เออไม่ได้ทำมานานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ได้พักผ่อนด้วยนะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแบบคุณวีอย่างเงี้ยถูกไหม
ปล่อยจอยจอย
ก็เออ
เออเหมือนคุณวีคือเหมือนแบบอยากไปไหนก็ไปคือแบบขับรถไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้
จอย
พี่โฮปก็พาไปเก็บเบื้องหลังไปดูกระบวนการ
ยอยากไปไหนก็ไป ใช่ เออการทำงาน
ทำ เอ็ม วีต่
น้องจิมินก็พา
เบื้องหลัง
าง
ไปเวิร์กช็อป
ต่างๆไปช้อปปิ้ง
ใช่
น้องจิมินก็ไปเวิร์กช็อปทุกคนก็คือณตอนนี้ที่เราจะถ่ายน้องจิมินก็คือจริงๆออกมาทุกคน
ฉันประทับใจ
ๆอืม
แล้วเนอะเดี๋ยวยังไงก็
อืม
ติดตามลุ้น
ฝากทุกคนรอติดตามด้วย
ทยอยทำมาเรื่อยๆนะ
คนต่อไป
ใครเอ่ย
เหมือนจะเป็นพี่นำจุน
พี่น้ำจุน
เหมือนจะพาไปเที่ยวป้าเหมือน
ฉัน
เหมือนเราเห็นแบบแบบแวบแบบไปเดินงานแบบศิลปะแวะเออแน่
ฉันว่ามันจะต้องมีแกลเลอรี่เอ
เออ
เลย
อ
ใช่ใช่เดี๋ยวลองมาลองดูกันว่าคนต่อไปจะเป็นไงแต่ว่ามันก็จะมีการสลับคอนเทนต์นะทุกคนก็อาจจะต้องรอ่กันนิดนึงนะจ๊
ใช ลุ้นๆกันไว้
ใช่แต่
ะ
นะคะ
บอกเลยว่าคอนเทนต์บางทันมาทุกสัปดาห์แน่นอนนะคะสั้นบ้างยาวบ้างก็
จริง
สลับกันไป
สลับหมุนเวียนกันไปนะคะ
ใช่ทุกคนขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็หลายๆคนก็บอกว่าเมื่อไหร่จะกลับมาทำรันคะ
ก็เดี๋ยววนมาเพราะว่าทุกคอนเทนต์เราก็จะค่อยๆวนมาไหนจะมีแบบ
ใช่
vlog ไหนจะมี funny
นี่มีรันมีเพิร์ฟ
run เอออาจจะมี
ใช
ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดี๋ยวก็รอ
เราไม่ได้ทำผมนานกันนะเ
ใช่เพราะว่า
ใช่
ออ
ช่วงนี้ก็แบบห่างหายเพราะว่าแบบ
ต้องรอลุ้น
น้องก็ไปพักผ่อนกัน
ใช่เขาแบบพอ พักผ่อนแล้วก็แบบว่ามีเพราะว่าฉันต้องรอผลงานเดี่ยวของแต่ละคนไง
เอ
เอ
เออก็
อ
อ
ต้องติดตามดูว่าจะมาอีกเมื่อไหร่นะ
ใช่จ้
ใช่แล้วค่
จ๊ะ
า
ะ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้วันนี้พวกเราทั้งสามคนลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายชิมมี่บ๊ายบาย